สวัสดีครับผมผมจากริมเลซูไบนะครับผมวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงมีรถเข้าใหม่คือ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ร้านนะใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับผมผมก็ทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์ไว้ให้หมดละนะโอเคนี่คือ CBR ห้าร้อย เข้าใหม่รถมือเดียวนะครับผมกุญแจสองดอกนะครับรถสวยๆใสๆเลยนะครับรถเป็นรถมือเดียวปิดเจ้าของก็คือซื้อให้ลูกชายขับลูกชายไปเรียนเมืองนอกก็เลยเลิก ขายให้เรานะครับผมล้อหลังเป็นล้อหลัง ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับท่อเป็นท่อ เอ็น เจ ที คอยางครับผมเสียงนุ่มๆเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ฟังนะครับโอเครถเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยกริบนะครับผมแทบไม่มีริ้วรอยนะครับก็มีไฟเลี้ยวแต่งนะไฟเลี้ยวแต่งมีล้อยางโอเคล้อยางก็ดอกเดิกโอเคอยู่นะครับผมแล้วก็มีชิวหน้านะครับที่เป็นชิวหน้าแต่งนะโอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับฝั่งซ้ายก็สวยๆนะครับเป็น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นะครับผมสีดำ ห้าร้อย อาร์ สีดำเอ่อเครื่องตัวถังเนี่ยพวกรอยเลยแข้งเคิงไม่มีนะครับรถสวยๆเลยนะครับไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับแน่นอนการันตีเนี่ยแล้วก็ข้างบนก็จะมีตัวครอบถังนะครับเป็นตัวครอบถังโมทีฟกันรอยถังนะยางหลังนี่ก็เป็นยางหลังของใส่ล้อ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ นะครับมันก็เลยทำให้ใส่ยางใหญ่ได้นะครับเห็นไหมนี่ก็จะเป็นยางใหญ่ๆหน่อยด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมผมเอาท้ายออกนะของเดิมมีอยู่นะครับผมแต่ว่าผมเอาออกนะครับผมมาพามาดูรถแล้วก็มาดูเลขไมล์กันสักหน่อยเลขไมล์อยู่ที่โอ้ยสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเดี๋ยวผมพามาสตาร์ทให้ฟังครับปึ๊บกดปุ่มก็จะเป็นเสียงเงียบๆนะเสียงทุ้มๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับผมกับเจ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อยโอเคครับผมสวยงามนะครับกับเจ้า ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้นะครับก็ออกรถจบอยู่ เก้าพัน นะผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับผม ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้นะครับเครื่องเกียร์มีการันตีให้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้วันรับรถนะครับไฟเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อที่เบอร์ ไลน์ เฟซตามนี้เลยนะครับเข้าไปดูรถอัปเดตได้ใน Facebook นะครับผมในแฟนเพจริมเลซูไบนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ